อันนี้รุ่นเก่าของแปลงนี้ก็ยังอยู่นะคะ เบี้ยขึ้นแล้วนะคะ มีมะเขือเทศ มะละกอนะคะ นี่นะคะ มีนี่นะคะ มีเมโล มีถั่วฝักยาวนะคะ นะคะ เออเนี่ยค่ะ ขึ้นแบบนี้นะคะ ยังห่างอยู่นะคะ แปลงนี้ยังห่างอยู่ รอค่ะ รอพริกหวานนะคะ ส่วนผักบุ้งที่แต้มไว้ก็ โอ้ น่าจะได้กินแล้วนะคะ ยาวยัง ยาวพอเด็ดจิ้มส้มตำแล้วหรือยัง แล้วก็มีบวบนะคะ บวบหอมลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งบวบป่านั่นเองนะคะ แต่รสชาติหวานนะคะ หวานกรอบมาก รุ่นนี้ผักปกติจะทน แต่ว่าแหมมันร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นถั่วฝักยาวคล้ายๆเราซื้อมาทานนะคะ ซื้อมาทานแล้วทีนี้ ตอนที่เขามาขายน่ะ ถั่วออกกลางๆกำลังกรอบนะคะ ตอนที่เอามาเพาะนี่ก็คือว่ามัน เม็ดไม่แห้งนะคะ เม็ดออกแนวเหลืองๆสีขุ่นนะคะ ยังไม่ออกสี สีไม้นะคะ ยังไม่ออกสีไม้ เราก็เลยลองทดสอบดูว่ามันจะขึ้นไหม ปรากฏว่ามันขึ้นเร็วผิดปกตินะคะ อันนี้ฟักทอง มีเมลอนนะคะ มีเมลอนที่ลอยอยู่ แล้วก็มี มีพริกหวานนะคะ แต่พริกชนิดอื่นเริ่มขึ้นแล้ว เศษพริกขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ยังห่างอยู่ค่ะ แปลงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะ แปลงเบี้ยนะคะ